ในตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะเป็น Creator หรือคนที่ทำคอนเทนต์ของตัวเองประเภทที่แบบอัพลง YouTube นะครับต้องมาพูดหน้ากล้องแล้วก็ต้องมารีวิวสินค้า หรือว่าต้องไปพูดรีวิวประเภทการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราชอบใช่ไหมครับแต่ปัญหาหลักของคนเริ่มต้นที่หลายคนมักจะมองข้ามเลยคือว่ามือใหม่เนี่ยเราเนี่ยไม่กล้าที่จะนั่งพูดหน้ากล้องแบบนี้นะครับแล้วก็การพูดให้คล่องนั้นมันก็ยากมากสำหรับคนเริ่มต้นใช่ไหมครับในวันนี้ผมเคยเป็นแบบพวกเราทุกคนที่เป็นนะครับก็คือว่าไม่กล้าพูดหน้ากล้องแบบนี้นะในวันนี้ผมจะจดจำเทคนิคที่ผมฝึกมานะครับระยะเวลาก็ประมาณสัก 2-3 ปีในช่วงที่ทำ YouTube ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จดไว้เป็นเทคนิคสำหรับตัวเองเพื่อใช้สอนน้องๆเวลาทำคอนเทนต์ครับในวันนี้ผมจะมาพูดถึง 5 วิธีนะครับในการฝึกเพื่อที่จะอยู่หน้ากล้องโดยที่เราไม่อายและเราเนี่ยสามารถฝึกฝนให้ตัวเองพูดหน้ากล้องได้คล่องแบบนี้ แล้วคุณสามารถที่จะทำคอนเทนต์สนุกๆให้กับคนอื่นดูได้นะครับเพราะงั้นถ้าในวันนี้เราอยากจะฝึกพูดหน้ากล้อง ติดตามดูคอนเทนต์นี้ให้จบครับแล้วเดี๋ยวคุณฝึกแล้วเป็นแน่ๆครับทำได้แน่นอนครับผม ในขั้นตอนแรกนี้สำคัญมากนะครับและผมอยากให้เราทุกคนใส่ใจเพราะช่วยให้เรากล้านั่งพูดหน้ากล้อง นั่นก็คือว่าให้เราเนี่ยฝึกพูดหน้ากล้องแบบนี้นะครับคือวางกล้องไว้กดถ่ายให้เรียบร้อยนะครับนั่งพูดเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราโหลดคลิปนั้นมานั่งดูนะครับ แล้วก็ดูจนเรายอมรับตัวเองได้นะครับ และทำให้เรากล้ามานั่งพูดหน้ากล้องทำไมต้องเป็นวิธีการแบบนี้นะครับ ผมจะเท้าความตอนที่ผมเป็นคนเริ่มต้นในการถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ ยังไม่ต้องกดอัดเลยนะ แค่แบบตั้งกล้องข้างหน้าแบบนี้ แล้วผมก็เป็นคนถ่ายรูปมาตลอดใช่ไหม แต่พอกล้องอยู่ข้างหน้าเราอย่างเงี้ย แล้วเรานั่งแบบเนี้ยเราไม่กล้าพูดเลยนะ คือแบบเราอายแล้วเรายอมรับตัวเองไม่ได้นะครับ เรากลัวว่าคนอื่นจะว่าว่าหน้าตาเราไม่โอเคนะครับ เรากลัวว่าเราจะพูดไม่ถูกนะครับ เรากลัวว่าท่าทางของเราเนี่ยจะแบบมันดูเคอะเขิน มันดูไม่มั่นใจนะครับ เพราะงั้น stage แรกที่ผมต้องทำเลยก็คือว่าผมต้องลบความกลัวตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ วิธีการง่ายสุดเลยคือผมตั้งกล้องแบบนี้แล้วก็พูดซ้ำๆนะครับ พูดซ้ำๆแล้วก็นั่งดูเรื่อยๆครับ คือผมยอมรับตัวเองตรงไหนไม่ได้เนี่ย ผมจะดูจนแบบเรายอมรับได้อะแล้วเราไม่อายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเป็นคนตัวผอมนะครับ เมื่อก่อนจะผอมกว่านี้อีกนะ แล้วก็เรื่องของท่าทางบุคลิกผมเนี่ยจะดูแบบ เคอะเขินนะครับ ไม่กล้ามาพูดหน้ากล้องแบบนี้ แล้วการพูดของผมเมื่อก่อนเนี่ยจะเร็วกว่านี้มาก ถ้าลองไปย้อนดูคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ของผมเนี่ยจะแบบพูดเร็วจนแบบฟังแบบไม่ค่อยทันนะครับ วิธีการผมง่ายสุดเลยคือผมนั่งหน้ากล้องครับ แล้วก็พูดไปเรื่อยๆครับ พูดไปเรื่อยๆ แล้วก็มานั่งดูนะครับ จนแบบเรารับตัวเองได้ หน้าตาเราไม่โอเคไม่เป็นไร เราแบบคิดว่าเราดีสุดได้เท่าเนี้ย เรายอมรับตัวเองได้แบบเนี้ย แล้วเราตั้งใจเรามั่นใจแล้วว่าเนี่ยนี่คือดีที่สุดแล้วที่เรามานั่งพูดหน้ากล้องได้ จากนั้นนะครับ พอผ่านไปนานๆหน่อยนะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถนั่งพูดหน้ากล้องได้โดยที่แบบความรู้สึกอายมันลดลงไปเยอะมากนะครับ จนแทบไม่มีเลย ในคลิปครั้งแรกที่ผมทำรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสกับชีวิตผมจริงๆนะ ตอนนั้นเนี่ยผมทำคลิปรีวิวกล้อง GoPro นะครับประมาณ 10 นาทีนะครับ แต่ผมนั่งถ่ายวิดีโอตั้งแต่ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ จนถึงตี 4ครับ คือแบบนานมาก แล้วก็นั่งพูดประมาณ 400 เทคครับ พูดวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หน้าตาตอนนั้นเนี่ยคือแบบผมเกิดความไม่มั่นใจพอสมควรครับ แต่ว่าผมทำจนทำคลิปนั้นจบ แล้วก็มั่นใจที่จะนั่งพูดหน้ากล้อง เพราะงั้นด่านแรกนะครับ ยากหน่อยนะครับ ก็คือเราต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นคนแบบนี้จริงๆ และเราเนี่ยกล้ามานั่งพูดหน้ากล้องด้วยความมั่นใจ และเราต้องดูคลิปเราซ้ำๆ พูดซ้ำๆจนเราเนี่ยสามารถที่จะแบบมาอยู่หน้ากล้องโดยที่ไม่เกิดความกลัวครับ stage นี้สำคัญมากและอยากให้ทุกคนใส่ใจครับ ในข้อที่2นะครับสำคัญมากมันเป็นเรื่องของการพูดนะครับและความมั่นใจแล้วก็การเป็นมืออาชีพในหน้าที่นี้นะครับ ก็คือว่าเราจะเตรียมสคริปต์ให้พร้อมนะครับ ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะอ่านสคริปต์นั้นซ้ำๆแล้วก็พูดให้เป็นสไตล์ตัวเองให้ได้ อย่าท่องสคริปต์มาพูดหน้ากล้องเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะสื่อสารอะไรบางอย่างที่แบบไม่โอเคให้กับคนดูอย่างมากเลยนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะเดี๋ยวผมจะเล่าทีละอย่างให้ฟังนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมกำลังสอนให้หลายๆคนเนี่ยกล้ามานั่งพูดหน้ากล้องได้และแบบรีวิวได้อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าผมแบบมานั่งพูดโดยที่แบบท่องมานะครับ หรือว่าไม่มั่นใจในเนื้อหาที่ตัวเองเตรียมมานะครับ มันจะสะท้อนลักษณะหลายๆอย่าง เช่นบุคลิกของผมก็ดูไม่มั่นใจใช่ไหมสายตาของผมก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนดูได้นะครับ คนดูก็จะแบบงงๆว่าเฮ้ยคนนี้มันเป็นจริงไหม เพราะว่าแบบมันดูไม่มั่นใจเลยใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยเรื่องของการมานั่งพูดหน้ากล้องมันเป็น stage แรกใช่ไหมครับ แต่ stage ที่2เป็นเรื่องของการพูดและการสื่อสารนะครับ เพราะงั้นคุณต้องแบบฝึกเตรียมสคริปต์ให้เรียบร้อยนะครับว่าขอบเขตของเนื้อหาที่เราจะพูดเนี่ยคืออะไรนะครับ เตรียมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ผมมักจะเตรียมไว้แล้วก็เขียนลงเว็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะมานั่งพูดหน้ากล้องแบบนี้ผมจะอ่านสคริปต์ซ้ำๆนะครับ ทบทวนแล้วก็พยายามอธิบายให้เข้าใจว่าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็การพูดโดยธรรมชาติที่เป็นสไตล์ตัวเองอ่ะมันคืออะไรนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็มานั่งพูดหน้ากล้องนะครับ คุณก็สังเกตว่าเวลาที่ผมทำสคริปต์สอนแบบนี้นะนั่งพูดสอนอย่างเงี้ย ผมไม่ต้องเตรียมอะไรมาก เพราะว่ามันเกิดจากความเข้าใจผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราเตรียมเนื้อหามาดีแล้ว เวลาที่เราสอนเนี่ยเราก็จะพูดได้เรื่อยๆ แล้วก็สายตาเราท่าทางเรามันจะเกิดความมั่นใจมากนะครับ แล้วก็ช่วยให้คนดูรู้สึกว่าเนี่ยนั่งฟังคนนี้รู้สึกว่าเขาเข้าใจง่าย แล้วก็พูดได้แบบชัดเจน ดูมั่นใจ แล้วแบบทำได้จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าอยากจะทำคอนเทนต์ได้นะครับ การทำการบ้านเป็นเรื่องสำคัญ และเรื่องนั้นในหัวข้อนี้ก็คือการเตรียมสคริปต์ให้พร้อม แล้วก็ฝึกพูดให้คล่องแคล่วเป็นสไตล์ของตัวเองครับ ในข้อที่3นะครับผมอยากให้เราใจเย็นกับการฝึกฝนหน่อยนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องกระวนกระวายไม่ต้องกลัวนะครับทำผิดเราก็ฝึกฝนซ้ำใหม่อันไหนที่พลาดไปนะครับเราแก้ไขแล้วก็ทำให้เก่งเองนะครับต่อให้เราทำผิดไปนะไม่มีใครเอามีดมาแทงเราแน่นอนนะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญมากนะ ในตอนที่ผมทำคอนเทนต์ครั้งแรกเนี่ยผมกลัวว่าผมจะพูดผิดนะครับคือพูดคำผิดนี่แหละใช้คำพูดที่แบบไม่สวยหรูอะไรเงี้ยเราจะกังวลมากนะครับแล้วก็เรากลัวว่าเราจะพูดสเปคพวกอุปกรณ์กล้องผิดนะครับจนทำให้เรามองข้ามเรื่องการสื่อสารกับคนดูไปนั่นคือมันเป็นสิ่งที่แบบเลวร้ายมากนะครับ ผมก็แก้ไขด้วยการที่แบบเราฝึกฝนซ้ำๆนะครับ ก็คือผิดแล้วก็ถ่ายใหม่นะครับ ผมพูดอันไหนผิด ผมก็ถ่ายใหม่นะครับ มีการใช้เทคนิคตัดต่อบ้างเพื่อช่วยให้เราเนี่ยพูดแบบคัดชนได้ใช่ไหม แล้วก็บางครั้งมันก็เจอข้อผิดพลาดที่แบบแก้ไม่ได้จริงๆ คือเราพูดผิดแล้วอะแล้วเราก็ปล่อยคลิปนั้นไปแหละนะครับ คนดูเขาก็มาคอมเมนต์ว่าพี่สเปคเนี้ยมันไม่ใช่อะพี่พูดผิดนะครับ อันนั้นไม่ต้องกลัวครับ ข้อผิดพลาดมันมีทุกคนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครเก่งมาแต่แรกเนาะ ผมก็ยอมรับในข้อผิดพลาดนั้นนะครับ ไปขอโทษเขาว่าเนี่ยสเปคเนี้ยผมจำผิดจริงๆ ครั้งหน้าผมขอแก้ไขใหม่นะครับ แค่นั้นเองครับ แล้วเราก็ถ่ายคลิปใหม่รอบหน้าเราก็ระมัดระวังในเรื่องที่เราพลาดไปแล้วครับ แล้วเราก็ทำใหม่ซ้ำๆจนเราเก่ง ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม่ต้องกลัว ผมอยากให้มองเรื่องของคอนเทนต์เป็นเรื่องของการเล่นกีฬานะครับ คล้ายๆกันเลยก็คือว่าในครั้งแรกเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะแบบพูดได้คล่องหรือเก่งเลยตั้งแต่แรกนะครับ เราจะแบบมันต้องเป็นมือใหม่เสมอในทุกเรื่องนะเหมือนการเล่นกีฬาเลยนะครับ เราไม่สามารถเตะฟุตบอลเก่งตั้งแต่แรกหรือวิ่งระยะไกลเก่งตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยฝึกซ้ำๆในทุกๆวันนะครับ พัฒนาการมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองนะครับ แล้วเราก็จะเห็นผลลัพธ์ว่าไอ้การฝึกในแต่ละวันที่เรามองข้ามไปเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วก็ทรงพลังมาก เพราะงั้นเนี่ยการพูดหน้ากล้องหรือการทำคอนเทนต์เนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องฝึกอยู่ดีครับ แนะนำว่าฝึกซ้ำๆครับ อันไหนผิดแล้วก็ถ่ายใหม่ หรือว่าอันไหนผิดพลาดไปแล้วแก้ไขไม่ได้ เราก็แก้ไขในครั้งหน้าไงนะครับ แล้วก็ทำซ้ำๆใจเย็นๆกับมันครับ แล้วเดี๋ยวคุณจะค่อยเก่งขึ้นแน่นอนครับ ในข้อที่4นะครับ ถ่ายคลิปตอนเราพูดเนี่ยหลายเทคหน่อยนะครับ เพื่อให้เราได้จังหวะที่ดีที่สุด และได้จังหวะของคลิปที่มันแบบโอเคที่สุดนะครับ อันนี้สำคัญมาก เวลาที่ผมพูดหน้ากล้องแบบนี้ แม้ว่าผมจะพูดข้อที่4นะ แต่ว่าข้อที่4ที่ผมพูดตอนนี้มันมีหลายครั้งมากนะครับ เพราะว่าอะไรจังหวะการพูดของเราเนี่ยแต่ละรอบมันไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็เรื่องของอารมณ์เราในแต่ละจังหวะเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการพูดหลายๆเทคเนี่ยจะช่วยให้เราได้อารมณ์แล้วก็ได้จังหวะที่มันแบบโอเคที่สุดในการพูดในตอนนั้นนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังถ่ายคลิปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยขั้นตอนตรงนี้ที่เราแนะนำแล้วเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับ ผมอยากให้ทำเพิ่มอีกสัก 2-3 เทคนะครับ เพื่อให้เราได้จังหวะและขั้นตอนที่มันโอเคที่สุดนะครับ ผมมั่นใจเลยนะ คุณจะได้จังหวะที่มันดีขึ้นนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ตอนแรกอาจจะยังไม่ get แต่ลองทำเรื่อยๆแล้วจะ get ว่าการพูดหน้ากล้องซ้ำๆสัก 2-3 เทคแม้จะเป็นเรื่องเดิม แม้ว่าจะโอเคแล้วเนี่ย การพูดหลายๆรอบยังไงก็ดีกว่า แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยได้จังหวะที่มันดีขึ้นด้วยนะครับ อันนี้แนะนำว่าลองฝึกดูครับ เจ๋งแน่ๆครับ ในข้อที่5ครับสำคัญเหมือนกันนะครับ เหมาะกับคนที่ขี้อายมากเลยก็คือว่าให้คุณฝึกคนเดียวนะครับ จนกว่าจะพูดได้คล่องนะครับ และแนะนำว่าอย่าฟังคอมเมนต์ใดๆในช่วงแรกนะครับ โดยเฉพาะคอมเมนต์เชิงลบนะครับ อันนี้ผมจะฝึกคุณละกันในข้อนี้สำคัญมากนะครับ ตอนที่ผมสอนเรื่องขั้นตอนแรกนะครับในการพูดหน้ากล้องใช่ไหมแค่เรามานั่งหน้ากล้องเนี่ยมันก็อายพอแล้วนะครับ มันก็กลัวพออยู่แล้ว ยิ่งคุณเอาเพื่อนมานั่งด้วยอ่ะ มันยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าแบบเราจะอายทั้งเพื่อนอายทั้งกล้องด้วย แล้วก็แบบไม่มั่นใจตัวเอง มันแบบซ้ำเติมเราเยอะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยแนะนำว่าอยู่คนเดียวก่อนครับ แล้วก็ฝึกพูดหน้ากล้องให้แบบมันคล่องๆก่อนนะครับ แล้วก็มั่นใจกับตัวเองก่อน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าเพิ่งไปฟังคอมเมนต์ใดๆนะครับ อยากให้คุณฝึกอยู่กับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับจนกว่าจะเกิดความมั่นใจเพราะว่าคอมเมนต์แรกๆที่คุณเจอมันจะเป็นเชิงลบแน่ๆเพราะว่าคุณเป็นมือใหม่นะครับมาพูดหน้ากล้องเนี่ยบางทีอาจจะเจอคนให้กำลังใจมันก็ดีนะแต่ในมุมของคอมเมนต์เชิงลบแค่คอมเมนต์เดียวนะต่อให้คนคอมเมนต์แบบเชิงบวกคุณ99คนอ่ะแต่มีคนติคุณครั้งเดียวอ่ะคุณจะรู้สึกเจ็บปวดกับมันมากในตอนแรกเพราะว่าเรายังไม่เก่งไงนะครับแล้วก็เราจะเพ่งเล็งไปที่ข้อเสียของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะงั้นขั้นตอนแรกผมจะสรุปตรงนี้ง่ายๆเลยคือว่าแนะนำว่าให้นั่งพูดหน้ากล้องคนเดียวฝึกจนกว่าเราจะคล่องจริงๆจนกว่าจะกล้าพูดในที่สาธารณะจริงๆเนี่ยเราค่อยชวนเพื่อนมานั่งด้วยหรือว่าไปทำคลิปข้างนอกนะครับแนะนำว่าทำข้างในบ้านก่อนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แนะนำว่าอย่าฟังคอมเมนต์ใดๆเลยโดยเฉพาะคอมเมนต์เชิงลบนะครับจนกว่าคุณจะมีความมั่นใจแล้วนะครับเพราะว่าคอมเมนต์เชิงลบเนี่ยมันจะกระแทกคุณแรงมากในตอนแรกนะครับแล้วก็มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะพัฒนาตัวเองนะครับเพราะงั้นทั้ง5ขั้นตอนที่ผมสอนมาทั้งหมดนะครับผมอยากจะให้กำลังใจตรงนี้นะครับทุกคนจุดเริ่มต้นเหมือนกันหมดครับและทุกคนเป็นมือใหม่เหมือนกันหมดในตอนแรกนะครับแนะนำว่าการฝึกทุกครั้งเนี่ยใจเย็นๆนะครับแล้วคุณจะสามารถพูดหน้ากล้องได้อย่างคล่องแบบนี้นะครับผมทำได้คุณก็ทำได้ผมเป็นคนที่แบบไม่ได้หน้าตาดีอะไรนะธรรมดามากแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่มีอะไรเลยจริงๆนะแต่ว่าจากจุดเริ่มต้นในวันนั้นนะครับทำให้ผมเนี่ยกล้าทำเพจกล้าทำ channel มานั่งพูดแบบเนี้ยผมก็เลยอยากจะถ่ายทอดแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่อยากจะทำคอนเทนต์ว่าคุณสามารถทำได้ครับขอแค่ฝึกทุกวันถ้าอันไหนคุณไม่มั่นใจคอมเมนต์มาคุยกับผมครับเดี๋ยวผมให้กำลังใจเองแล้วผมจะแนะนำเทคนิคให้ว่ามันมีอะไรที่ผมเจออีกแล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากได้คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นในการพูดหน้ากล้องคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับผมจะเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกคนว่าการฝึกพูดหน้ากล้องมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับทุกคนทำได้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม